สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบินได้ ภารกิจนี้คนบินได้เดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่น บรรยากาศสวนบ้านเหน่งจะเป็นอย่างไรนั้น เราจะไปเก็บทะเลหมอกครับ ไปรับชมกันเลยครับ
ครับเช้านี้ก็เป็นบรรยากาศที่สดใสมากๆครับก็ได้ทีม ground service โดยจ่าอ้นสระแก้วนะครับก่อนที่เราจะขึ้นบินนั้นเราก็ต้องไหว้ขออนุญาตแล้วก็ขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่ให้เราบินปลอดภัยครับตอนนี้ ground ของเราก็ดูแลดีมากๆนะครับตอนนี้พร้อมแล้วก็ คนบินได้ก็จะทำการขึ้นไปด้านบนเพื่อไปเก็บบรรยากาศทะเลหมอกที่สวนบ้านเหน่งที่จังหวัดขอนแก่นครับไปชมกันเลยครับ ครับลำดับต่อไปนั้นก็คือเจ้าถิ่นครับบ่าวเนงคนหัดบิน ไปรับชมกันเลยครับก็ฝากกดติดตามเพจ
สวยสวยครับสวย
บ่าวเนงคนหัดบินด้วยครับนี่ครับผมก็เก็บมุมสูงจังหวะนี้เองบ่าวเนงก็ไปทำลายยอดต้นกล้วยนั่นไงครับ แม่ต้นกล้วยเขาอยู่ดีๆ ก็ดันไปเตะยอดต้นกล้วยเขา อ่าพร้อมแล้วไปดูบรรยากาศข้างบนที่ผมจะเก็บบรรยากาศทะเลหมอกสวยๆงามๆมาฝากท่านผู้ชมครับ
อุ้ยพี่เล็กเข้าเมฆไปแล้ว พี่บ่าวเซราะกราว กับพี่บ่าวเหน่งคนหัดบินครับ วันนี้ ไวเปอร์ สิบสี่ ไม่สามารถทำการ take off ได้ เนื่องจาก รันเวย์ <laughs> รันเวย์สั้นครับ ไม่ไหวครับ ลมศูนย์ด้วย ก็เลยขอสละสิทธิ์ครับ อ่า พี่บ่าวสไปรอน บ่าวนี่
อย่าหาเวียง ลมเจ้าของยังเก่าอยู่
เอ้าช่วยดิจะยืนหัวเราะทำไมอ่ะ โอ้ยบักอ้วน
Landing เลยดับเลยให้แม่น
ไม่ถึง
ดับเครื่องเลย spot landing อ่ะ เฮ้ยไปหาร่มผมไหมนะ เฮ้ยจับกบแล้วจับกบจับกบจับกบ
<laughs>